ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ตอนนี้คันเบ็ดผมก็อยู่ใน ปลายสายอยู่ในน้ำหนึ่งคันนะครับ กินอีกแล้ววันนี้ กินทุกปลานะครับ เหยื่อ มันเป็นเหยื่อที่ ทำมากลางๆครับ ไม่ฉุนมาก ส่วนใหญ่ของผมจะออกเป็นหวานมันมากกว่านะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับทุกคน มีตัวสวยๆครับ เยอะอยู่ครับ สวัสดีครับ นานานักตกปลาทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับช่อง Aum On Tour ครับ อีกหนึ่งวัน วันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์วันจักรีนะครับ วันที่ 6 เมษายนนะครับ วันนี้หลังจากผมเสร็จภารกิจนะครับ เสร็จภารกิจ ออกจากที่พักก็ มาถึงที่นี่นะครับ มาถึงที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ ก็เป็นเวลา 10:10 น.นะครับ แล้วก็ตั้ง ร่มแล้วก็ประกอบชุด คันตกปลานิลเรานะครับ4คันเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นคันอาชิโน่ คันอาคาเดียนะครับ แล้วก็ผสมปนเปกันไปครับ เป็นคันเล็กๆครับ คัน6 ฟุต 6นะครับ อันนี้ก็เป็นร่มนะครับ อันนี้ก็เป็นหมายเดิมนะครับ วันนี้จริงๆเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ผมคิดว่านานาท่านอื่นนะครับ เขาจะทำงานนะครับ ผมก็อยากจะเปลี่ยนหมายแล้วก็ไปตกที่ประตูน้ำนะครับ จริงๆตั้งความหมายไว้ว่า จะไปตกที่ ประตู2นะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับ เนื่องจาก ที่ประตูน้ำมีนานาท่านอื่น นั่งตกปลาเยอะนะครับ ไม่มีว่างเลยครับ แต่ผมก็ยังแปลกใจนะครับ ว่าหมายนี้ผมมาทีไรไม่ว่าจะมากี่โมง ก็ได้ลงครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เหลืออยู่ 20 นาทีนะครับ จะ 11 โมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครึ่งวันเราจะได้ปลาเก็ดปลานิลหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ไปติดตามชมในช่อง Aum On Tour ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตีเหยื่อไปครบทั้ง4คันแล้วนะครับ ก็จะมีคันแรก รู้สึกว่าสายหย่อนๆครับ ตอนนี้ก็จะ 11 โมงแล้วนะครับ 11 โมงก็เป็นเวลาที่ปลาเขาเริ่มจะกินห่างครับ พอดีผมทำงานบ้าน เก็บของซักผ้าที่พักนะครับ เสร็จก็ออกมาถึงนี้ก็ประมาณ 10 โมง 20 นาทีประกอบเบ็ดประกอบชุดตก ก็เกือบๆจะ 11 โมงแล้วครับตีเหยื่อเสร็จไปก็เหลือ 5 นาทีครับ 11 โมง เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามชมนะครับ กับช่อง Aum On Tour ครับคันแรกรู้สึกว่าจะมีปลาเข้ามาเล่นเหยื่อนะครับ ตอนนี้วันนี้ก็ ชุดปลายสายยังเหมือนเดิมนะครับ เป็นตะกร้อที่อ่ำทำเอง แล้วก็ตัวของเหยื่อก็เป็นเหยื่อของช่อง Aum On Tour เองนะครับ แล้วก็ตัวของปลายสายก็จะเป็นชินุเบอร์ 1นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมในช่อง Aum On Tour ครับ ปลากินครับผมกำลังจะเปลี่ยนเหยื่อครับคันสุดท้ายครับคันที่4ครับปลาตัวแรกครับปลาตัวแรก สวยๆเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ นี่ครับปลาตัวแรกนะครับในชุดแรกของ วันนี้นะครับ นี่ครับ ปลาตัวแรกนะครับยังเต็มไม้เต็มมือเหมือนเดิมครับกับไม้นี้นะครับ คันผมก็กำลังจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับเมื่อกี้นี้ เนี่ยครับ ผมกำลังจะเปลี่ยนเหยื่อไป นะครับพอดีคันที่4กินนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บปลากันครับ รู้สึกว่าปลาจะกินอีกแล้วนะครับทุกคน ผมกำลังจะเอาเหยื่อไปตีครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับ ก็ยังคงตัวสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจับปลาแป๊บหนึ่งนะครับปลาเขาดิ้นครับปลาเขายังมีแรงอยู่นะครับ นี่ครับเต็มไม้เต็มมืออีกแล้วครับทุกคน ตอนนี้ ฝูงปลาเล็กมันเข้านะครับผมต้องใช้ เทคนิคในการฝังเม็ดโฟมนะครับ ฝังเม็ดโฟมในตัวเหยื่อนะครับ เพื่อให้ ตัวเล็กๆเขาหาเม็ดโฟมไม่เจอนะครับนี่ครับเต็มฝ่ามือเลยนะครับทุกคน ปลาคลองสุวรรณภูมิครับน่าค้นหาตลอดนะครับทุกคน เหมือนคันข้างๆซ้ายมือก็จะกินอีกแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาปลาไปไว้เดี๋ยวผมกอขึ้นมาให้ดูครับ เรามาต่อกันครับทุกคน อ๋อคันเบ็ดร่วงครับเนี่ยครับ ขึ้นมาอีกแล้วนะครับพอดีเมื่อกี้นี้ สายที่ทำงานเข้านะครับ น้องโทรมาถามเกี่ยวกับงานนะครับนี่ครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับตอนนี้คันเบ็ดผมก็อยู่ใน ปลายสายอยู่ในน้ำหนึ่งคันนะครับคันนั้นก็น่าจะเหยื่อหมดแล้วนะครับ เพราะว่า3คันที่ขึ้นมานี่คือสลับกันกินตลอดนะครับ โอเคครับ กินอีกแล้วครับทุกคน ผมยังไม่ได้ตีเหยื่อเลยครับผมปั้นเหยื่ออยู่ครับ ผมก็มาอีกแล้วครับทุกคน ปลาดุกครับปลาดุกกินเม็ดโฟมนะครับเนี่ยครับเหยื่อ Aum On Tour นะครับเหยื่อปลาเก็ต แต่อันนี้ปลาหนังนะครับปลาดุกครับ นี่ครับปลาดุกกินอีกแล้วครับ นะครับปลาดุกตัวสวยๆเลยนะครับ ตัวเท่าข้อมือเลยครับ กินอีกแล้ววันนี้ กินทุกปลานะครับเหยื่อ มันเป็นเหยื่อที่ ทำมากลางๆครับไม่ฉุนมากส่วนใหญ่ของผมจะออกเป็นหวานมันมากกว่านะครับ โอเคครับปลาดุกก็กินเม็ดโฟมครับทุกคน อย่าคิดหลอกเลยครับ นี่ไซส์ใหญ่ครับช่วงบ่ายครับช่วงหลังจากพักกินข้าวครับตัวใหญ่ครับทุกคนเต็มฝ่ามือนะครับหลังจากที่ตัวเล็กกินไปนะครับ เป็นโฟมนะครับเข้าขอบปากครับโอ้เหลือแต่นี้หมดยากแล้ว ครับเต็มไม้เต็มมือครับทุกคนยังพอหาได้ครับแดดร้อนๆยังพอหาได้ครับทุกคน มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วปลานิลนี่ครับมาอีกแล้ว นี่ครับนี่บ่ายแล้วนะครับตัวก็ยังดีครับตอนนี้ปลาเข้ากินดีครับแต่ว่าจะเป็นตัวเล็กเข้าจัดมากครับตัวเล็กเข้าเยอะครับส่วนตัวสวยๆตัวอย่างนี้ก็นานๆเข้าครับไม่ทันครับไม่ทันตัวเล็กวันนี้แดดจัดนะครับปลาเลยลงพื้นเยอะครับ เนี่ยครับยังพอได้ครับยังพอหาได้ครับทุกคนนานๆตัวมาครับ ไปครับทุกคนไปปิดคลิปกันดีกว่าครับ วันนี้เหยื่อก็ยังเหลือเหมือนเดิมนะครับยังเหลือใกล้เคียงกับ วันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปสรุปผลวันนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับลมแรงครับ วันนี้ ช่อง Aum On Tour นะครับช่อง Aum On Tour ก็ออกมา น่าจะ ตกปลาที่คลองส่งน้ำก็ประมาณ 11 โมงครับคร่าวๆนะครับ 11 โมงตอนนี้ก็ บ่าย 4 โมงแล้วครับ นี่คือผลประกอบการเรานะครับเราตกไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับทุกคน มีตัวสวยๆครับเยอะอยู่ครับ ผมก็กำลังจะเก็บแล้วนะครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับ เหยื่อก็เหลือเหมือนเดิมนะครับเหยื่อ จากช่อง Aum On Tour นะครับเป็นเหยื่อปลาเก็ตนะครับ วันนี้สภาพ ร้อนมากครับวันนี้เป็นวันจักรีนะครับ วันนี้ ภูมิอากาศร้อนที่สุดเลยนะครับวันนี้ เขตบางนาสมุทรปราการนะครับที่ผมมาตกปลาอยู่นี้นะครับ ก็แตะ49องศาเซลเซียสนะครับส่วนชลบุรีก็50องศาเซลเซียสนะครับ วันนี้ร้อนมากครับผมก็ ช่วง บ่ายโมงนะครับประมาณบ่ายโมงครึ่งจนถึงบ่าย3 โมงนะครับช่วงนั้นผมก็ไม่ได้ตกครับนั่งอยู่ในร่มอย่างเดียวเลยนะครับ ร้อนมากครับทุกคนเนี่ยครับ ผมยังไม่ถอดแว่นถอดหมวกเลยนะครับยังใส่ตัวของ ผ้าบัฟอยู่เลยนะครับ ร้อนครับแต่ตอนนี้คือ แสงเริ่มจะหมดแล้วนะครับมันก็เริ่มร่มๆลงมาแล้วนะครับ อากาศก็เริ่มเย็นขึ้นนะครับ ก็ยังมีลมนะครับดีนะครับวันนี้ที่มีลม โอเคครับถ้าใคร เข้ามาติดตามและรับชมถึงตอนนี้นะครับช่อง Aum On Tour ขอให้ทุกคนช่วย กด แชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Aum On Tour ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเร็วนี้ครับ สุดยอดมากครับ